สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกระบะหลุดจองหนึ่งคันนะครับกระบะไมล์ห้าหมื่นนะครับบอกเลยว่า เป็นรถที่บอกเลยลูกค้าพลาดมากนะครับจริงๆแล้วคือนะครับลูกค้าเนี่ยก็พลาดเรื่องของเครดิตไม่ผ่านนะครับตัวนี้นะครับเป็นกระบะแคปที่มันมีรถน้อยมากนะครับขาดตลาดหายากนะครับ สภาพที่สวยเกรด A นะครับวิ่งน้อยรถเดิมแบบนี้หายากมากนะครับ มันมีแค่คันเดียวนะครับถ้าไมล์ห้าหมื่นนะแบบนี้มีมีคันเดียวนะครับ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะครับถ้าเป็นตัวแบบนี้ปีใหม่ปีเป็ดนะครับ ฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะครับมาขายเป้เลยนะครับเป้รับซื้อนะครับ ใครหารถอยู่นะกระบะแคปออโต้นะครับ ก็ เอารถสวยๆไปนะครับน็อตไม่ขยับสภาพเดิมออกใหม่ประมาณ เจ็ดแปดแสนนะครับวันนี้เหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับราคาถูกลงนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ได้ตัวแคปเกียร์ออโต้นะครับเป้จะมีสองโฉมนะจะเป็นโฉมนี้ครับหน้าหมูป่าหน้าใหม่และปีเป็ดนะครับ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับคันนี้จะไมล์น้อยหน่อยนะครับเป็นตัวที่ไมล์น้อยนะครับแต่ถ้าอีกคันหนึ่งนะครับ ถูกกว่า ห้าหมื่น ก็จะเป็นคันนี้ครับ หน้าหล่อล็อกโคครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ทะเบียนแปดเก้าศูนย์หกนะอ่ะอันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ คันนี้ราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ง่ายๆครับเป็นรุ่นที่ขาดตลาดนะช่วงนี้นะครับเหลือแค่สองคันแล้วนะครับอยากมีมากกว่านี้นะอยากมีสักสิบคันยี่สิบคันเลยนะครับขายสนุกเลยนะครับและมันเป็นรถที่บอกเลยว่าใช้งานสะดวกนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับกับเกียร์ปุกนะเกียร์โต้ใช้ง่ายกว่าขับง่ายกว่าเยอะนะครับเข้าอะไรก็สวยก็ได้นะครับบรรทุกก็ได้นะครับออกแบบมาเนี่ยบรรทุกก็ได้สบายๆเลยนะครับคันนี้นะครับเป้ย้ำเลยนะว่าราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับได้ตัวใหม่หน้าใหม่แบบนี้นะครับรถเดิมนะครับบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับไฟหน้า multi-reflector ครับด้านในเนี่ยรมดำมาแล้วเรียบร้อยนะครับเรียกว่าเพิ่มความความดุความหล่อให้ตัวรถนะครับแล้วก็มีเบ้าไฟตัดหมอกใส่มาให้ครบนะครับอยากอยากจะเอาใส่ก็บอกได้เดี๋ยวจัดให้นะครับคันนี้ดอกเบี้ยถูกนะครับโปรแคมเปญวันแม่มีให้นะครับ ก็ ใครที่หารถอยู่นะครับโปรมีให้นะครับดอกเบี้ยถูกแถม warranty นะครับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับสองปีนะ รถมีปัญหาอะไรนะครับเรื่องเกี่ยวพวกเครื่องเกียร์อย่างเงี้ยจัดการให้ดูแลให้หมดเลย และภายในสามสิบวันนะครับเป้ก็ยังนะครับรับผิดชอบดูแลให้หมดนะทุกอาการซ่อมฟรี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับซ่อมฟรีนะก็บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับรถสวยแบบนี้นะครับผ่อนอยู่ แปดพัน นะครับผ่อนอยู่ แปดพัน นะครับในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เงินเดือน หมื่นหก หมื่นเจ็ดหมื่น ซื้อได้นะครับจบๆนะ คันนี้ล้อเดิมโรงงานแม็กขอบสิบหกนะครับยางใหม่ๆของ Bridgestone ปียี่สิบเอ็ดนะครับตรงปีตรงรุ่นนะล้อหน้าได้ดิสเบรกครับเป็นดิสเบรกนะเฟรมทุกอย่างเดิมนะครับกระจกเป็นสีดำด้าน ฟิล์มรอบคันติดมาครบนะครับฟิล์มอย่างดีเกรดนะครับเซรามิกนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับรถมือเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซลนะครับ เอาง่ายๆครับรถคันนี้มันจะเข้าไปช่วยแก้ลูกให้ลูกค้านะครับมีกระบะนะเหมือนกับมีเรียกว่ามีรถขนเงินขนทองอ่ะมันสามารถจะไปรับจุงรับจ้างได้นะครับไปขนลงขนมันขนดินขนทรายได้หมดเลยนะครับมันหาเงินให้เราได้แล้วมันผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เองนะครับ เฉลี่ยนะครับตกวันละประมาณสองร้อยกว่าบาท นะครับ วันละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ถึงบอกเลยว่ารถตัวนี้เอาไปใช้งานคุ้มนะครับแล้วมันฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องไปออกใหม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาหาเป้บอกเลยว่าฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์แล้วก็แถมแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับและเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะดูแลง่ายมากนะครับได้เบาะหนังสภาพเดิมสภาพสวยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับการ service ต่างๆดูแลต่างๆไม่ยากเลยนะครับไปมีคู่มือการดูแลรถให้ครบนะครับ แอร์แบ็กซ้ายขวามีครบแล้วดูหัวหัวน็อตโครงสร้างนี่ดูเดี๋ยวด้านในเห็นไหมเดิม นี่ครับ ดูเลยว่าเดิม นะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมเดิม อ่าเม็ดอาร์คเดิม นะครับสภาพสวยงาม นะครับ สภาพสวยงาม นะครับหัวน็อตต่างๆเดิม นะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนี่ครับเดิมเดิมซีลเดิมรอย mark กันอ่ะรอย mark จากโรงงานอยู่ครบเลยดูนะครับหัวหัวน็อตเดิม สวยมากนะครับลำโพงมีให้สี่ดอกรอบคัน เบาะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะยกดูได้ครับนี่ ตัวถังต่างๆเดิมๆนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับอ่ะใครสนใจอันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับซีลสภาพเดิมหลังคงราคา เดิมนะครับแคปเปิดได้นะครับ ราคานี้นะครับย้ำว่าราคานี้ให้ไวเลยนะครับให้ไวเลยนะครับ เพิ่งหลุดจองมานะครับไม่แค่ห้าหมื่นตะเข็บโครงสร้างนะครับเป็นอาร์คชัดๆเดิมๆแบบนี้ตัวระยะช่องไฟเห็นไหมครับชัดนะครับตรงนี้เรียกว่าไม่อ้าไม่เบียดไม่มีรอยเรียกว่าบุบหรือว่ารอยชนใดๆทั้งสิ้นนะครับใครหารถกระบะเดิมนะครับสวยจริงติดต่อมาหาไปได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับสมัยนี้นะครับมันออนไลน์หมดแล้วนะครับดูผ่าน YouTube TikTok Facebook ได้หมดเลยนะครับ เป้การันตีให้รับประกันให้นะครับไฟท้ายบอดี้เดิมเห็นไหมเนี่ยท้ายเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเดิมๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้พิเศษเลยมีกล้องหลังให้นี่กล้องถอยมีครบ แล้วดูครับเวลาซื้อรถดูนะสภาพแม็กเลเนอร์นะว่าใช้งานอะไรแบบหนักไหมขนอะไรเยอะเปล่านะครับดูเลยสภาพแม็กเลเนอร์นี่ไมกริป ไมกริปนะครับตะเข็บเดิมนะครับไม่แตกไม่อาไม่ร้าวนะครับนี่ไม่มีรอยซ่อมเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเดิม เนี่ยอย่างเงี้ยเดิม นะครับ ถ้าสนใจ ซื้อได้เลยนะครับกับเป้นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับช่วงล่างเดิมท่อเดิมลูกหมากเดิมนะครับนี่เดิมๆแบบนี้แหนบก็เดิม นะครับอ่ะ จัดได้นะครับ แคปเดิมสภาพสวยนะครับยางนะครับยังใหม่กริปนะดอกนี่สภาพนี้ใช้ยาวๆนะครับ แล้วก็ตัวเฟรมชัสซีนะครับนี่เฟรมเลขคมๆชัดๆนะครับเฟรมเดิมไม่มีคดไม่มีงอไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ และดูเลขไมล์นะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่กลับไม่กอนะครับ ผมบอกเลยนะครับไมล์ห้าหมื่นโลสองห้าหมื่นสองพันนะครับ โคตรน้อยสภาพโคตรใหม่ใครได้ไปโคตรคุ้มนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน เองนะครับอ่าบิสตาร์ทเลย อ่ามาฟังเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปฟังเสียงเครื่องนะครับหน้าจอปกติรอบเครื่องไม่มีสวิงนะครับเดินนิ่งกริบ สภาพเปี้ยนะครับ จอใหญ่ๆนะครับทัชสกรีนได้ และบอกเลยว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมและคันนี้นะครับไหนลองดูสิเกียร์ถอยเอ้ามีกล้องให้อีก โคตรคุ้มนะครับฟังก์ชันนี้มีให้ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับปกติไม่มีนะครับปกติไม่มีแต่คันนี้มีให้ใครอยากได้แบบนี้รีบจัดรีบจองโทรหาเป้เลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับอ่ะคราวนี้อย่าพาไปดูนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูกันนะครับกระบะดีเซลนะครับผมบอกเลยนะถ้าเป็นดีเซลนะครับ ใช้งานได้ง่ายๆไม่จุกจิกและบอกเลยว่ายิ่งเป็นโตโยต้านะครับเครื่องทนทนถึกๆวิ่งได้เป็นล้านกว่ากิโลนะครับค่าสวิตก็ถูกนะครับอะไรก็ถูกนะครับและราคาแข็งลงยากนะครับซื้อไปขาดทุนน้อยนะครับมันเป็นรถที่น่าใช้ แล้วเห็นแล้วไหมครับเมื่อกี้เป้เปิดด้วยมือเดียวนะครับนี่ปิดก่อนนะเดี๋ยวเปิดให้ดูปกตินะครับฝากระปุกฝากระโปรงกระบะนะมันหนักนะครับนี่เปิดด้วยมือเดียวนะครับฟรืดเป็นไงมีโช้คมาให้แล้วนะครับติดมาเพิ่มเรียบร้อย ของแท้นะครับนี่ติดมาแล้วนะครับ จะหญิงจะชายเปิดได้หมด นะครับ ก็ติดคำโช้คมาให้ครบเลยนะครับแล้วดูสภาพห้องเครื่องใหม่กริบเลยนะครับใหม่กริบ เอาไปใช้งานไงก็คุ้มนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างบอดี้เดิมไฟลงไฟหน้าคานงคานหน้าและดูครับนี่ตาปงตาปั๊มนะครับ สาม อาร์ อยู่ครบนะครับไม่คดไม่งอไม่มีอะไรซ่อมแสดงว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนแน่นอนนะครับส่วนเครื่องนะครับนี่เครื่องเดิมนะครับเดินเงียบปกติฝาก็ฝาโครงฝาเครื่องเดิมไม่แกะไม่ขายนะครับซีลอยมาร์กยังอยู่ครบครบทุกอย่างนะครับรถเดิมนะหม้อนงหม้อน้ำเดิมแท้จากศูนย์นะครับนี่เดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับหม้อน้ำเดิมน้ำมัน power ทุกอย่างด้วยครบแบตเตอรี่นะครับปีหกเจ็ดนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ จริงๆมันใช้ได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่านะครับ นี่ครับซีลเดิมแล้วก็ในเรื่องของตัวแผ่นเพจนะนี่ครับเพจเดิมนะครับอยู่ครบซีลเดิมสภาพสวยงามฝาเดิมซีลเดิมแบบนี้ใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ Revo คันนี้เป็นตัว cab นะครับเกียร์โต้รถที่ขาดตลาดนะครับเหลือแค่สองคันเองนะครับมีปีอ่าสิบเก้าคันหนึ่งเนาะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวหน้าหล่อนะครับ เกียร์โต้นะครับคันนู้นนะคันหลังนะครับมีแคลิบอยหรือจะถอดก็ได้แต่คันนี้นะครับนี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ไม่ ห้าหมื่น นะครับฟังก์ชันครบรถสวยมากนะครับและกล้องหลังก็มีให้พร้อมแบบนี้นะครับเป็นกระบะแคบออโต้ปียี่สิบเอ็ดนะครับไม่น้อยดอกเบี้ยถูกและมีโปรแม่ให้นะครับทุกคนทุกท่านครับรีบโทรหาเป้เลยนะครับเป้รอสายอยู่นะครับ โปรแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีสองปีนะครับ บอกเลยว่าติดต่อหาเป้ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ